น่าสงสาร
เรารับถุง
เดี๋ยวเรารับถุง
สองดวงนี่บ่
สู้ๆนะ สู้ๆนะ
ดูกับน้ำเวลามันเปียก
เย็นอยู่ โหน้ำเย็นนะ
เวลามันเปียกแล้วก็ โดนน้ำไง
น้ำเย็น แล้วแอร์มันลงด้วยไงสตูนี้ตั้งแต่เช้าแล้วเราเปียกกันมาตั้งแต่เช้า อ่ะ
ว่า หนาวใช่ไหมล่ะ
หนาวครับทุกคน เป็นกำลังใจให้กับพวกเราลางสังหรณ์ด้วยนะครับฝากติดตามด้วยนะครับ
ครับผม
ครับ
ทำเต็มที่
ทำเต็มที่ครับพวกเราทุกคนทำเต็มที่
คืนนี้ตบพารา2 เม็ดครับบอกเลย
เออเต็มที่ครับพี่
พร้อมไหมครับได้ตลอดนะได้ตลอดเลยเดี๋ยวเว็บวิ่งออกเอง ไม่ต้องรอพี่ตุ๋ยพูดได้เลย โซ่โซ่
ให้โชว์ความ ส่งต่อความหนาว
โห
ให้กับคุณ
เอาจริงมันส่งความเย็นมาให้เว้ย
ซีดแล้วนะตอนเนี้ย ซีดแล้ว
มันส่งความเย็นมาให้เด้อเฮ้ยเขาสั่นจริงอ่ะ
สั่นจริง <laughs> สั่นจริง
เขาสั่นจริงอ่ะ
สั่นจริง
เอาอีกถุงเวลาถุงร้อนอ่ะ
ได้แล้วอันนี้ได้แล้ว
นี่
เอาสงกรานต์แล้วเหรอเนี่ย
<laughs> สงกรานต์ไม่ รดน้ำดำหัว
ผู้ใหญ่
<laughs>
ไหว้พ่อนะลูก
บายป๊าป๊านะลูก
โอเคมา
นะครับผม
พร้อมแล้วครับพี่บิลลี่พร้อมแล้ว เป็นไงล่ะ โอเคฟังให้นะ หนาวหนาวหนาวเขาหนาวเขาหนาว โอ้ยน่าสงสาร น่าสงสารแรง ก็คือ ตอนเช้าเบบจะเล่าให้ฟังว่าไฟเห็นไหมฝั่งนี้ดีกว่า
เราต้องเปิดฝั่งนี้
ใช่ เพราะว่าไฟเข้าฝั่งนี้ ตอนเช้าเบบก็ได้มีโอกาสขึ้นสลิงไปเหมือนกันจังหวะที่มันถูกดึงขึ้นไปอะว้ายอย่างนี้เลยนะมันรั้ง มีความเจ็บหน้าเขียวนิดนึง มาพร้อมแล้วครับสำหรับซีนนี้ เบาๆเบาๆนะ เบาๆกันนะ ระหว่างนี้ ฝากกดไลค์นะครับคลิกหน้าจอแล้วก็กดแชร์ไลฟ์นี้ออกไปด้วยนะ อาจจะต้องเสียงเบานิดนึงนะครับ อยู่ด้วยกันก่อนอย่าเพิ่งไปไหนอยู่ด้วยกันก่อน
อินเตอร์แฟนบอกว่าเดี๋ยวขออ่างน้ำอุ่นให้พี่บิลลี่หลังเลิกกองด้วย
ว่า อ๋อ เรามีห้องอาบน้ำน้ำอุ่นอุ้ย มาแล้ว อ๋อ เล่านิดนึงเล่านิดนึงมันก็คือเป็นซีนเดิมของเมื่อกี้แหละที่พญาตื่นขึ้นมาแต่ว่า เป็นคนละ cut เพราะว่าเพื่อให้ได้มุมมองภาพที่หลากหลายเนี่ยหนึ่งซีนเนี่ย เรามีหลาย cut มากๆในการถ่ายทำใช่ cut ก็คือหลายมุมกล้องหลาย cut ก็คือหลายมุมกล้อง เป็นมุม top มุมกว้างมุมข้างด้วยเลนส์นี้อะไรอย่างเงี้ยครับ พูดแบบเข้าใจง่ายๆ เพราะตอนแรกเว็บก็ไม่เข้าใจเหมือนกันแต่พอมาถึงก็โอ้โห เป็นเรื่องปกติสำหรับกองนี้ที่เราจะต้อง action เป็นสิบสิบรอบในแต่ละซีน บอกเลย
พูดถึงโซนเครื่องดื่ม
สวัสดีครับไลฟ์อยู่ไลฟ์อยู่ทำอะไรเนี่ยแม่
เคลียร์ของจ้าโต๊ะโดนถล่มทลาย
เคลียร์ของ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าโซนเครื่องดื่มสวัสดิการแม่สวัสดิ์ของเรานี
สวัสดี สวัสดีค่ะ
่ เป็นยังไงบ้างครับวันนี้เหนื่อยไหม
สบายค่ะไม่เหนื่อยเลยชิลๆ
เพราะว่าวันนี้เรามีแอร์เนาะ location แบบแอร์ไม่บุกป่าฝ่าดง
ใช่ ใช่ชิลบ้างอะไรบ้างแต่สงสารน้องๆใช่แล้วก็เจ็บด้วย
ดีแล้ว ที่ต้องเปียก เนี่ยแหละคนต้มน้ำร้อน
แต่น้องสู้หมดเลย
เราต้องร้อน
เห็นไหม
น้องสู้พี่ก็สู้
คนต้ม บอกเลยก็คือแต่ละมื้อนี่ก็คือข้าวคือแบบเสิร์ฟแรงอ่ะ เอาจริง เสิร์ฟแรงข้าวน้ำปลาอาหารนี่ก็ถือว่าเป็น location ที่แบบ สบาย อันนี้คือ location ที่สบายสำหรับแบบทีมงานทุกคนเพราะว่า
เราจะเทียบกับโลเนี่ยโลออฟฟิศอะโลหน่วย
โลออฟฟิศก็สบาย โลออฟฟิศก็สบายแต่ส่วนมากอ่ะ
เดินไกล
พอ
ถ้าอ๋อถ้าไปถ่ายตึกหลังก็จะเดินไกลหน่อย
ไอเดินไกลไม่เท่าไหร่คือทั้งหมดทั้งมวลอ่ะมันถือว่าเป็น location ที่สบายแต่มันเป็นซีนที่เครียด
อ๋อเครียด
ใน ใช่มันก็จะหนักหนักตรงแบบผู้กำกับนักแสดงช่างกล้องช่างอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะ
เพราะพี่ฟิล์มแจ้ง breakdown มาว่าเอาคิวหน้าไปหน่วยก็คือ
โอ้โหเตรียมตัวเลย <laughs> เตรียมตัวเลยไปหน่วยน่ะก็คือไม่เจอคดีเจอผู้ร้ายจับผู้ร้ายได้ก็สอบสวนเค้นสอบปากคำ ไปหน่วยเนี่ยคือโอ้โหมีความแบบ เส้นเลือดก็คือขึ้นอ่ะเอาอย่างนี้เส้นเลือดขึ้น แต่ว่าก็เป็น location ที่สบายครับมีห้องพักมีห้องอะไรอย่างนี้ แต่ว่าบาง location ที่แบบว่าโอ้โห มานึกย้อนก็คือแบบโอ้โหเราผ่านไปได้เราก็เก่งอะไปไหนเราก็อยู่ได้อะเป็นคนอยู่ง่ายกินง่ายเลยเข้าไปดูข้างในจ้ะ action อยู่หรือเปล่าไม่เนาะ ไม่ action ไม่ action ไม่ action เอาเลือดเลือดแล้วเหรอ เลือดแล้วอ๋อไม่ถุงน้ำอุ่นนึกว่าเลือดนึกว่ามีเลือดแล้ว โห ตรงนี้ครับจะเป็น station ของครูเอนั่นเอง อย่างวันนี้ station ของครูเอเนี่ยจะอยู่ไม่ไกลมาก การสื่อ
วิ่งถึงเลย
ใช่การสื่อสารหรือว่าการปฏิสัมพันธ์ระหว่าง ทีมงานต่างๆระหว่างช่างกล้องหรือนักแสดงที่ครูเอจะต้องเข้าไปให้แบบทันท่วงทีอะไรอย่างเงี้ย มันง่ายแต่บาง location ที่เราจะต้องลากมอนิเตอร์ ไกลแบบ ข้ามชั้นชั้นหนึ่งชั้นสองอะไรอย่างเงี้ยเพื่อความแบบว่า
ออฟฟิศใช่ไหม
ใช่อย่างออฟฟิศอย่างเงี้ยบางทีเราถ่ายกันชั้นสองชั้นสามแต่มอนิเตอร์อยู่ชั้นหนึ่ง ถ้าสมมติว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นหรือว่าครูเอต้องการที่จะบีบอะไรเพิ่มอย่างเงี้ย
วิ่ง
ครูเอก็จะวอลมาก่อนแต่ว่าส่วนมากอ่ะไม่วิ่งเพราะว่าการคุยกันอย่างเงี้ยมันสื่ออารมณ์ได้มากกว่าซึ่งอันนี้เบลเห็นด้วยเลย แต่ก็มีนะวอลมาขำๆนะ อันนี้ก็เป็นอีก cut หนึ่งนั่นแหละยังอยู่ที่ scene เดิม ยังอยู่ที่ scene เดิม วันนี้ก็คือเป็นวันของ ย้ำอีกรอบเลยก็เป็นวันของ คุณพญากับคุณชโลธรเขา น้องทานใสก็เลยรับหน้าที่เป็น ผู้ดำเนินรายการในวันนี้นะครับ แอบถามดีกว่าแอบถามดีกว่าสวัสดีครับป้าไก่ป้าไก่
สวัสดีค่ะ
ป้าไก่สวัสดีย้อนแสงหรือเปล่ามานี่มามุมนี้
แต่ไม่สวยเหรอคะ
มามุมนี้ สวยมุมไหนสวยมุมไหน
สวยทุกมุมค่ะ
สวยทุกมุมอ่าโอเคงั้นขอมุมนี้แล้วกัน อยากถามนิดนึงว่าอาทิตย์หน้าเนี่ย location ของเราเนี่ยไปที่ไหนแอบกระซิบให้แบบ
ไป
แม่แม่เขารู้หน่อย
ไปโรงงานกระดาษค่ะ
เฮ้ย
แล้วก็ไปบ้านยายคุณ
โรงงานล้าง
บ้านยายทานโรงงานร้าง
ไปบ้านคุณแล้วก็ไปคอนโดคุณคอนโดทาน
อ่ะ
สามวันเลย
มีโรงงานกระดาษ มีบ้านของยายแล้วก็มีคอนโดของทาน
ใช่ ใช่
อยากดูที่ไหนอย่างนี้ดีกว่า
คอนโดทาน
อยากดูคอนโดทานเหรอ
อุ้ยคอนโดทานต้องอุบเป็นความลับหรือเปล่า
มันอืม
มันมี
มัน
มันบอกไปได้จริงๆอุ้ยบ้านยายก็มี
อุ๊ย บ้านยายก็มีเหรอ
มี บ้านยายนี่คือแบบ
แล้วโรงงานร้างมีไหม
ไม่มีอันนั้นบูอันนั้นบูอันนั้นบูงั้นไปดูบูดีกว่าแล้วอีก2
อ๋อ โอเค
วันเราอุบไว้
โอเค
โอเค
อะยังไงเดี๋ยวเราจะอัปเดตให้ฟังกันว่า ไลฟ์หน้าเนี่ยเราจะพาไปดูกันที่ไหน เนาะ
โอเค
แอบมา spoil ให้ฟังนะครับ
อุ้ยไม่บอกดีกว่า
โอ้โหบอกไปเยอะเลยเมื่อกี้
เอาเลยเหรอ
action ละ action ละ action ละใช่ไหม action อยู่ action อยู่ อุ้ย
เขาใส่ฟิลเตอร์ให้แต่จะเป็นหนี
<laughs> นี่จะบอกให้ว่าใครแคปรูปอะ คัดด้วยนะ แคปรูปไปอะคัดด้วยนะครับแม่แม่ เอาที่เว็บหน้าดีๆนะไม่ใช่หน้าแบบ อ่ะไม่เอานะ
เขาแคปอันเมื่อกี้แหละ
อ่ะ <laughs> สรุปแคปอันเมื่อกี้ เออเอาดีๆ เอาดีๆ อืม โอ้โหโยกกล้องกันอย่างนี้เลยเหรอ ความยากก็คือ ความยากก็คือ เรายังต้อง continue อารมณ์ของเราในขณะที่ กล้องกล้อง A กล้อง B เนี่ย ขยับเข้าไปขยับเข้าไปไม่เท่าไหร่กล้องตัวนี้ขยับออกมา มีคนบอกว่า Babe doing great job as MC thank you นะครับ
ไม่ต้องเป็นนักแสดงแล้วเป็น MC ดีกว่า
เป็นอยู่ครับนักแสดงเป็นอยู่เป็นอยู่เป็นอยู่ ก็จะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนไปครับสำหรับไลฟ์นี้ก็คือเบฟก็รับหน้าที่ไปเพราะว่า
พักสี่
ด้วยความที่วันนี้ซีนเราเข้าสองซีนสุดท้ายไง เราเข้าสองซีนสุดท้ายเราก็ว่างๆอย่างนี้ก็เลย มาหาทุกคนดีกว่าให้หายคิดถึงกันเพราะว่านานๆก็จะมาไลฟ์แบบนี้นะเป็นครั้งแรกอันนี้เป็นครั้งแรก บอกเลยว่าสุด Exclusive เลย สุด Exclusive เลยที่ให้แบบทุกๆคนเข้ามาดูในกองเพราะว่า จะเห็นว่าตอนแรกอะตอนแรก ของลางสังหรณ์เนี่ยจะค่อนข้างอุบอะไรไว้ให้เป็นความลับเพื่อที่อยากจะเซอร์ไพรส์อยากจะอะไรอย่างนี้พอถึงช่วงเวลาที่แบบว่าตรงนี้แหละมัน
ไว้
คือเราอุบเองอะเราก็อยากบอกเราก็คันเหมือนกัน เราก็คันเหมือนกัน พอถึงจังหวะที่แบบว่านี่แหละมันได้จังหวะแล้วเราก็เลยทำการแบบว่า ค่อยๆหยอดค่อยๆปล่อยอะไรออกมาให้แบบทุกๆคนได้รับชมกันอะไรเงี้ยก็เป็นอะไรที่น่ารักครับตัวเว็บเองตัวพี่บิลลี่เองก็ อยากจะเห็นว่าคอยแชร์คอย repost คอยอะไรอยู่ตลอดเพราะว่า มันก็เป็นแบบ ผลงานที่เราแสดงออกไปเราเล่นไปเนี่ยเราก็อยากเห็นภาพนั้นให้มันเกิดขึ้นเหมือนกันในฐานะแบบนักแสดงอะไรอย่างเงี้ย ก็รอ นี่ตื่นเต้นมากเลยรู้ป่ะแบบ ตื่นเต้นมากอยากดูแบบฉากสำคัญสำคัญที่แบบ พอมันยำออกมาแล้วเสร็จสรรพแล้วอะมันจะออกมาเป็นยังไงวะ ทั้งการสืบสวนคดีต่างๆการ ไขแบบปริศนาอะไรอย่างเงี้ยที่มันเป็นความลับมีเงื่อนงำมากมายรวมถึงที่เด็ดเลยลางสังหรณ์ของธารนะครับบอกเลยว่า ธารเนี่ยลางสังหรณ์มาทีไรอ่ะไม่ใช่เรื่องดีเลย เป็นอะไรที่น่าสนใจมากน่าติดตามมากๆแล้วทุกๆคนเนี่ยก็แบบ เหมือนเรียกได้ว่าช่วยกันคือเป็นตำรวจไงเป็นตำรวจจะต้องยึดหลักฐานยึดความจริงที่มันจับต้องได้เป็นรูปธรรม แต่ความน่าสนใจของมันก็คือมันมีอยู่ตัวละครที่ชื่อธาร มันมีลางสังหรณ์แล้วมันเป็นลางสังหรณ์ที่เกี่ยวกับแบบ ความเป็นเซนส์ของเขา มันเกี่ยวข้องกับคดีนี่แหละแต่มันจับต้องเป็นรูปธรรมไม่ได้ แล้วทั้ง5คน support ความคิดนี้ แล้วจะทำยังไงให้ ทั้งหมดทั้งมวลเนี้ย มันออกมาในรูปแบบที่ว่ามันทำคดีได้เนี่ยอันนี้คือสำคัญมาก นะครับ
พี่เพชรกินน้ำอะไรดูสิพี่บิลลี่น้ำพี่เพชรสิ
อะไรอ่ะ พี่เทสเหรอ มา อุ้ยน้ำอะไรอ่ะพี่เทส
น้ำอุ่น
น้ำ น้ำอะไร
น้ำอุ่น
น้ำอุ่นเหรอ
อืม
ของใคร
ของพี่บิลลี่
งั้นเอามาเดี๋ยวถือให้เอง
เอ้า
เออ
เอาง่า แล้วเขาเป็นคนต้มเขาเดินแบกมา
ไม่เออ
เดี๋ยวถือเองไม่เอา
ฉันอุตส่าห์ทำมาเธอก็แย่งซีนฉันเหรอ
เดี๋ยวถือเองเดี๋ยวเขาคัดออกมาแล้วจะได้เอาให้เลย
ไม่ได้
อ่ะ กินน้ำจ้ะ
อุ้ย
น้ำอะไรครับ
น้ำอุ่นครับ
เราดูการเป็นส่วนเกิน
น้ำอุ่น
ส่งอย่างสวย
ใช่
ตอบชิวจังอะ <laughs> ส่งมาได้ส่งมาเลย
เป็นไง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  น้ำอันนี้ครับ
น้ำอะไรครับ
ต้องเล่นว่า
<laughs> ไม่ได้
เอา กระซิบอ่ะกระซิบกระซิบ
เออน้ำอะไรน้ำอะไร
เห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะกระซิบน้ำเลยอ่ะ อ๋อ เอาไปอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้
5 4 3 2เอาอีกรอบเอาอีกรอบนะครับทุกคนเราเทคได้เสมอบอกเลย
เราได้เหรอ
น้ำครับ
น้ำอะไรครับ
น้ำใจเอ้
พาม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 
ย
เงียบกริบ
อ่ะกินกินกินแล้วเดี๋ยวเข้าละ เป็นไงเหนื่อยไหม
โอ้ไม่เหนื่อยไปยืน
ชิลเนาะชิลกว่าเมื่อเช้า
มอง ใช่ใช่
แต่หนาวไม่เหนื่อย
แต่หนาวแต่หนาว
หนาวใช่
อ่ะเย็นอุ้ย เย็นเย็นเย็น
ไม่เรา
แต่ว่าเรา
ซีนนี้คือ เราไปประจนภัยในเมืองบาดาล
อืม อืม
อืม แอบเห็นนี่ด้วยนะแอบเห็นคุณชโลธรด้วย
หนาวแล้วทำไมไม่ห่มผ้า
เอาทำการแสดงอยู่ครับ
Sorry I can't
อันนี้ทำการแสดงอยู่ครับก็เลยห่มผ้าไม่ได้
แล้วเสร็จปุ๊บเจอชโลธรปุ๊บก่อนที่จะเห็นว่าเป็นชโลธรหรือว่าเห็นเป็นใคร
เออ อืม
หันมาเจอวันสารัตครับ
อืมมันสลัดก็คือ
สโลชาครับ
อ่าคือ
ฟรีนะครับผม
ทานในชาติก่อน
ใช่
ครับผมรับบทโดยพี่ฟีนของเรานั่นเองใช
น้องฟินสโลชาใช่ครับผม
่ อืม
เอาจริงคือถ่ายมาเยอะมากอยากให้ทุกคนได้ดูรวมถึงพวกเราก็อยากดู
อืม
มากๆแล้วเพราะว่าเราเห็นแต่แบบว่า
จริง
เขาเรียกว่าอะไรนะ
เราก็เช็คเทปอ่ะ
playback อะไรเงี้ยก็แบบโอ้ยสวยมากอยากให้ทุกคนได้ดูจริงๆ
อืมเราเช็ค playback ใช่
เมื่อกี้คือหนาวมากเลยนะแต่ว่า
อืม
5 4 3 2คือต้องเก็บความหนาวไว้ลึกๆในใจ แต่ยืนเมื่อกี้นะก็แบบ
<laughs> สั่นเห็นอยู่ว่าสั่น
คือ ถ้าพี่บอยรับหน้าก็คือรู้เลยว่าปากสั่นอยู่
รู้เลยว่า
น้องยืนนิ่งๆหน่อยไม่ใช่ผมหนาวผมหนาว
<laughs> มันสั่นมันสั่นเอาเราไม่เอาถุงร้อนมาก่อน
หนาว ไม่เป็นไรฮะ
เอาเอา
เป็นไงครับทุกคน
เอาให้เอานะร้อนนะ อันนี้อ่ะ โอเค
เป็นไงครับชาวหลักสังหรณ์ทุกคนได้เห็นคลิปจาก
อืม
Official ไปแล้วปลื้มปริ่มไหมครับ
อืม ใช่เพราะว่าเมื่อกี้เพิ่งเล่าไปว่าแบบว่าช่วงเนี้ยแบบว่า
ว่า
Official ปล่อย spoil คลิปออกมาเยอะมากก็เลย
อ๋อ เฮ้ยนั่นแค่นิดเดียว
เออก็นิดเดียวนี่ก็นี่มันของจริงมันต้องรอติดตามแล้วเดือนพฤศจิกายนนี้
นั่นแค่นิดเดียวเอง โห ของจริงเลยได้ว่า
บอกเลย
อันนั้นนะแค่แบบเศษเสี้ยวที่พวกเราได้เล่นกัน
อืมใช่
จำซีนนั้นได้ไหมจำซีนนั้นได้ไหม
คือ สิไหน
ที่มันมีแสงมีแสงอะ บนเตียงเอ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอ้ยบนเตียงแสง
อุ้ย
อยากพูด
ถ้าพูดขนาดนี้ก็เปิดเลยไหม
เอ้ยเอ้ยอย่าเปิดอย่าเปิดอย่าเปิดไม่เอาเขินเขินเขิน
เฮ้ย มัน ช่างจ้าซะเหลือเกิน
มันจ้าครับแต่ว่ามันไม่ได้จ้าที่ตาเรานะ
มันจ้าซะเหลือเกิน มันจะ
มันจ้าที่ตาคนดู
อ่ะ รอดูเลยครับ <laughs> รอดูเลยครับอยู่ในเครื่องพิเศษ
เราดูดีกว่า รอดู
ไปละเดี๋ยวผมไปก่อนนะครับทุกคน
โอเคมา เออมันร้อนมากเลยนะเนี่ย
ใช่มันร้อน
แสดงว่าแบบตัวเขาเย็น
แล้วพี่เขาไม่เรียกกัน พี่เขารอ
เออ เอาแล้วเรารู้สึกผิดเลยอะ
หนูพูดไปพี่เห็น
โอเคโอเค อย่างที่บอกในฐานะนักแสดงอ่ะเราเล่นไปอ่ะเราก็อยากดูเหมือนกันเพราะเราเต็มที่เราก็ทำได้แค่ดูแบบ ใน playback ในเช็คเทป แบบเช็คงานที่เราแบบว่า perform ออกไปอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ แต่เราก็อยากดูในตอนที่แบบทุกอย่างมันถูกตัดต่อมีแสงต่างๆมีเสียงมี sound อะไรต่างๆแบบที่มันยำรวมกันแล้วเนี่ยเรียก คิดว่ามันจะแบบ ประทับใจอ่ะเออ
อ่ะขนาดตอน mini teaser ที่ไปลองเพลง
อืม โอ้โห เคยพูดไปแล้วแหละว่า mini teaser อะ คือถามจริงว่าผู้จัดอะ โปรดิวเซอร์เนี่ย คิวแรกอะเอาขนาดนั้นเลยเหรอ คิวหนึ่งอะคิวหนึ่งอะพาไปขนาดนั้นอะคือแล้วเล่นช็อตยากเลยคือช็อต long take บอกเลยว่าวันนั้น location เป็น location จริงๆที่ไม่ได้ถูกเซตขึ้นเลยเป็นโรงงานร้าง เป็นโรงงานกระดาษเป็นโรงงานอุตสาหกรรมนี่แหละแต่ว่ามันร้างไปแล้ว แล้วเราจะต้องใส่ชุดคอมมานโดแบบเต็มยศนะครับเข้าไปในนั้น เกาะเอยสนับเข่าแขนปืน ตรงเกาะช่วยชีวิตแล้วก็หมวกแล้วก็ที่สำคัญคือมีโม่งปิดหน้ามีแมสปิดหน้าเราอีก โหแล้วคิดดูสภาพว่าเป็นโรงงานอุตสาหกรรมที่ร้างแล้วอากาศไม่ถ่ายเท บอกเลยนะว่า พอเหงื่อเราออกเนี่ยทุกคนลองจินตนาการภาพว่า เราใส่แมสแล้วมันเปียกมันทำให้เราหายใจลำบากเข้าไปอีกบอกเลย แต่เราก็ผ่านพ้นมาได้ด้วยดี และที่สำคัญคือตอนนี้เขา action แล้วนะฮะ ต้องลดเสียงลงมานิดนึงที่สำคัญคือการถ่ายทำแบบ long take เนี่ย คือถ้าเคยดูแบบว่าหนังต่างประเทศเนี่ยที่เขาจะ action กันเดือดๆบางทีเขาแบบ ถือกล้องหนึ่งตัวเนี่ยแล้วก็ไหลไปเรื่อยๆตามแบบ location ต่างๆแล้วก็ marking ของนักแสดงแต่ละมุมแต่ละมุมอะไรอย่างเงี้ย ถ้าใครพลาดเนี่ยเท่ากับว่าเราจะต้อง take ใหม่ เริ่มนับหนึ่งใหม่ความยากมันอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นการซักซ้อมคิวต่างๆคิวบู๊ต่างๆเนี่ย ให้เป๊ะ คือความยากของคิวแรกมาก แล้วคือแบบนักแสดงทุกคนอ่ะ เขาพูดกันว่า ละครบู๊เนี่ยเป็นอะไรที่แบบปราบเซียน ซึ่งไม่เถียงเลยว่า บู๊ long take บวกกับ ทุกอย่างวันนั้นคือเดือดมาก พอผ่านคิวนั้นไปบอกเลย ชิล
ได้ไหมพี่เบียร์
อย่าลืมกดหัวใจกันเข้ามานะครับ ลืมกดหัวใจกันเข้ามากดแชร์กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ โอกาสหน้าเดี๋ยวเราจะได้พามา ดู behind the scene อย่างนี้อีก พามาดูอะไรแบบ exclusive บอกเลย นี่ครูเอเข้าแล้วครูเอเข้าแล้ว เข้าแล้วครับครูเอเข้าแล้ว ครูเอประกบกับ พี่คอมพิวเตอร์กราฟิกเลย แล้วก็ พี่ตุ๋ยด้วยพี่ตุ๋ยซึ่งเป็นช่างภาพ
ที่กดสลาเกม
<laughs>
เขาส่งให้คนดู
เขาส่งให้เบฟ เขาส่งให้เบฟ
เขา ไม่
ดูก็รู้เขาส่งให้เบฟ โอ้เป็นช็อต close up ครับ
จอเราอยู่
เป็นช็อต close up monitor monitor ไปไหน
จอ อยู่นี่
อยู่ฝั่งนี้ป่ะ เราไปดูมอนิเตอร์กันดีกว่า คือถ้าไลฟ์เนี้ยมันมีความตะกุกตะกักอะไรเนี่ยต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับ เพราะว่า เราต้องแบบให้ทันท่วงทีช็อตเด็ดๆจริงๆที่เราจะต้องวิ่งมาเดินมาหรืออะไรอย่างนี้ So cute my babe thank you ยังไม่ action ใช่ไหม เป็นช็อตที่ใกล้มากๆพี่วิลลี่เริ่มปวดตาแล้วแหละเนี่ยดู ตั้งแต่เช้า action แล้วครับ อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง อืม นี่
อื
ว้าวโอ้สวยมาก
ม ก็เลยรู้สึกเวลาเขาทำ CG แล้วข้างหลังอ่ะเป็นเมืองแบบเมืองใน
เป็นเมืองแบบเมืองบาดาลเนาะ
อินแฟนถามว่าบิลลี่มองอะไรฉันมองไม่เห็นเลย
บิลลี่มองอะไรเหรอครับ
eye focus ของบิลลี่เขามองอะไร
มอง
เมือง
มองทาน
มองเมือง
มองทานแล้วเขาเห็นทานแล้วเขามองเมืองไปแล้วเขาตื่นขึ้นมาในเมืองนั้นแล้วทีเนี้ยเขาก็เลยเห็นทาน
เหรอ เขาต้องมองแต่เธอคนเดียวเลยว่างั้นเหรอ
ถูกต้อง ทำไมอ่ะ แล้วจะมองคนอื่นทำไมอ่ะ ก็ต้องมองฉันอยู่แล้วอ่ะดูดู เขามองว่าใช่หรือเปล่านะ
ไปใกล้แล้ว หน้ากระตุกแรง
งั้นก็ต้องเอ๊ะเจ็บตาเจ็บตา
ไม่ใช่ filter on off
<laughs> ต้องใกล้ๆหน่อยหน้ากระตุก เอาอีก cut หนึ่งยังไม่ผ่าน
อีกเทคหนึ่ง
อีก take หนึ่ง playback ครับมาเรามาดู playback ช่วงจังหวะ playback เนี่ยก็ สำหรับนักแสดงเนี่ยเราก็ทำอะไรได้หลายอย่างเลยทั้งการพักผ่อน หรือเราจะไปเช็ค playback ตรงมอนิเตอร์เนี่ยเพื่อดูแล้วเราก็แบบพักถือโอกาสพักผ่อนไปด้วยแล้วก็ดื่มน้ำดื่มอะไรตรงจังหวะนี้เนี่ยแหละ
นี่มาแล้วพี่เป็น
เป็นจังหวะแบบนาทีทองของเรา นี่พี่วิลลี่ดูอยู่เนี่ยพี่วิลลี่เขาก็ดูอยู่เนี่ยจังหวะ playback เขาก็ดู
เขามอง playback เนาะ
เขามองทานอยู่แล้ว
เขามอง playback
เขามองทาน ไม่ใช่ดูสิเขามองทานเขาไม่ได้มองนี่ มองทาน หล่อมาก
แล้วความอะไรรู้ไหม
อืม
รูปอะเวลา cap อะนี่ cap จากฟุตปกติจะ cap จากฟุตใช่ไหม
อือหือ
แล้วเนี่ย cap จากฟุตไม่ได้เพราะฟุต เป็นภาพบู
อ๋อ
ต้องทำให้ CG ได้ background ก่อนถึงจะ cap ได้
แล้ว CG ก็คือเป็นเรื่องใหญ่ เพราะงั้นถ้าเราจะ spoil รูปของคิวเนี้ย บอกไว้ว่าทุกคนอ่ะจะเห็นเป็นสีฟ้าถ้ารีบนะถ้ารีบ อ๋อตอนนี้พี่วิลลี่เข้าไปพักแล้ว น่าจะมีการโยกย้ายเซตต่างๆเราจะเข้าไปหาเขาใช่ไหมหรือว่าให้เขาพัก
ไม่เดี๋ยวจะปิดไปละอีก5 นาที
โอ้ย5 นาทีเองเหรอ นี่เราไลฟ์มา1 ชั่วโมงเลยเหรอ
ไลฟ์มา55 นาที
เร็วนะเนี่ย นี่เบบ
เธอพูดไม่หยุดไง
นี่เบบพูดเป็น1 ชั่วโมงเลยเหรอ
พูดไปเรื่อยไงผู้จัดการเธอบอกเธอช่วย
เอาง่ายๆก็คือ ก็ถือว่าเป็นเขาเรียกอะไรเป็นโอกาสที่ดีนะครับเป็น หลายๆอย่างที่ทำให้ได้มาดูบรรยากาศเบื้องหลังสุด Exclusive ในวันนี้
อ่ะเดี๋ยวพาไปหาพี่เฮงก่อนแล้วเดี๋ยวไปปิดคลิปกับพี่บิลลี่
อ่าได้โอเคก็เป็นช่วงสุดท้ายนะครับใครที่เพิ่งเข้ามาหรือใครที่อยู่ตั้งแต่ต้นนะอันนี้ก็จะเป็นช่วงสุดท้ายแล้วเดี๋ยวอีกสักแบบไม่เกิน5 นาทีเราจะต้องบอกลากันนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็เราครบ1 ชั่วโมงแล้ว เกือบครบ1 ชั่วโมงแล้วเดี๋ยวเราจะพาไปหุยโปอะ
เหรอ
โปอยู่ไม่ได้ครับ ไม่ให้ดู ห้ามดู ไม่ให้ดู
อุ้ยตรงนี้ไม่ดู
ไม่ให้ดู โปอยู่ใส่เสื้อเร็ว วิลลี่ใส่เสื้อก่อน นั่น ดื้อนะดื้อนะนางหันมา อย่างนี้นะ บิลลี่ใส่เสื้อเร็วบิลลี่บิลลี่ใส่เสื้อก่อนเร็วเดี๋ยวจะปิดคลิป ไม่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  กันเสื้อ ใส่เสื้อก่อนใส่เสื้อก่อน
อะไรนะครับอะไรแขนแขนแขน
ใส่เสื้อก่อนครับ ใส่เสื้อก่อน
อ๋อจะไปคิดว่าเหรอ
ใส่ไม่ก็ใส่เสื้อก่อนไหนจะไปปิดคลิปดี
พูดเพราะก่อน
ๆใส่เสื้อหน่อยครับ
ครับ
แปลกๆ ใส่เร็วใส่เร็ว อุ้ย
นี่เขาละครเหรอ
ตอนนี้พี่เฮงใส่ชุดนั้นอยู่นะได้ไหม
ได้
ได้ใช่ไหมโอเค แต่ว่าสำหรับพี่เฮงเนี่ย โอเคทุกคน พี่เฮงพี่วิลลี่ครับเดี๋ยวเป็นช่วงสุดท้ายของการไลฟ์และ
โอ้ยเอา
ก่อนที่
โอ้โหนี่กำลัง
เอาเลยเออ
เอาเลยเหรอ
ไม่บังไว้หน่อย
ทำไมอะบังทำไมอะ
มาในคอมาในคอนี่คอ
เออให้เห็นแค่นี้
นี่นี่
เอาเหรอ
แป๊บๆให้เห็นแค่นี้
เอออ่ะ
ดูได้ดูได้ครับดูได้
นี่ไม่
ดูได้เหรอ
ถามแล้วขออนุญาตแล้ว
นี่
นี่ไงให้ดูให้
หันข้างนี่หันข้างหัน
ดู
เห็น
ข้างครับหันข้างนี้
แต่มัน รอย
หันข้าง
วีรบุรุษอ่ะก็ไอ้นี่
ก็ไม่ควรดูใช่ไหมไหนดูข้างหน้าหน่อย อ๋อ
นี่หันข้างหันข้าง
ข้าวไว้
อ่าโอเค
หันข้างเออหันข้างนี่เออ
เอา <laughs> แปลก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 
หันข้างหันข้าง
อ่ะก็เป็นช่วงสุดท้ายของการไลฟ์นะครับในไลฟ์นี้ขอใช้เวลาแบบสั้นๆในการแบบว่าให้พี่วิลลี่กับพี่เฮงอ่ะทักทายทุกคนละกันแล้วก็
ครับ
ฝากอะไรต่างๆได้เลยเนาะ
ครับผมก็สวัสดีครับทักทายอะไรอ่ะ <laughs> อยู่กันมาเป็นชั่วโมงแล้วเนี่ย
ทักไม่ก็ทักทายแบบว่าสวัสดีทิ้งข้อความอะไรไว้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อครับผมก็ฝากติดตามลางสังหรณ์ด้วยนะครับอันนี้คือน่าจะเป็นซีนสุดท้ายแล้วเป็นซีนที่พวกเราได้บูกันตั้งแต่เช้าแต่วันนี้เป็นต้นซีนนะเฮง
อืม อืม
โอ้โหเดี๋ยว
ที่ตอนแรกอ่ะเราบูกันบนอากาศไปแล้วตอนนี้เราต้องบูกันบนบก
มาดิก็มาดิครับเดี๋ยวจุดไฟเผาตัวเองก่อนนะไม่ไหวแล้วตอนนี้
มาดิ ปลุกปลุกปลุก
โอ้โหแม่งโหดจัด
ปลุกปลุก
ฝากติดตามลางสังหรณ์ด้วยครับ
สุดครับ
อืม
สุด
มันแน่เดี๋ยวเจอกัน
สุดจริงๆวู้ฮู้พฤศจิกายนนี้
นี่ก็เรียกว่าการ build energy ไปเดี๋ยวเข้าต่อไปใช่ไหม
บิวเลย
โอเคเปลี่ยนชุดละ เขาเปลี่ยนชุดละครับ
เอาแป๊บนึงแป๊บมา
ทำไมอ่ะ มาฝาก
ว่านะครับทุกคน
อ่ะมาเลยไปแล้วเลย
โอเคก็สำหรับไลฟ์นี้นะครับก็ขอบคุณนะครับที่ดูตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ
ครับ thank you so much guys.
ขอบคุณนะครับบ๊ายบายนะ